มีพระชรารูปหนึ่งนามว่าหลวงปู่สังอายุราว 60 ปี เดินธุดงค์มาถึงหมู่บ้านในหุบเขา ชาวบ้านต่างพากันออกมาต้อนรับด้วยความนอบน้อม แต่สีหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นท่านหลวงปู่โปรดเมตตาช่วยพวกเราด้วยเถิด ช่วงนี้เสือสมิงออกอาละวาดฆ่าคนไปหลายศพแล้ว หลวงปู่รับฟังอย่างสงบ ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ แล้วกล่าวว่าคืนนี้เราจะช่วยเองคืนนั้น หลวงปู่ออกไปยืนกลางลานหมู่บ้าน จุดธูปปักลงดิน แล้วนั่งขัดสมาธิภาวนา เสียงลมพัดแรงอย่างน่าประหลาด ทันใดนั้นเสือตัวใหญ่ ขนดำสนิท ดวงตาแดงก่ำก็กระโจนออกมาจากป่าคำรามก้องจนชาวบ้านที่แอบดูอยู่ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว แต่หลวงปู่ยังคงนั่งนิ่ง มือขวายกขึ้นในท่าประสานวิชามหาอำนาจ ทันใดนั้นเอง เสือสมิงชะงักหยุดนิ่งราวกับถูกตรึงไว้ มันคำรามอย่างเจ็บปวด ก่อนร่างของมันจะสั่นไหวและค่อยๆ เปลี่ยนกลับเป็นชายชราผู้หนึ่ง ร่างกายซีดเซียว สั่นเทาก่อนจะทรุดลงกับพื้น หลวงปู่ลืมตาขึ้นและกล่าวว่าเจ้าถูกมนต์ดำครอบงำมานาน ถึงเวลาหลุดพ้นแล้ว จากนั้นท่านใช้สายสิญจน์ไร่มนต์และประพรมน้ำมนต์ไปที่ร่างนั้น ทันใดนั้นชายชราก็ร้องออกมาเสียงดัง ก่อนจะสิ้นใจไปโดยสงบตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านก็กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง